ความเชื่ออะไรที่ทำให้คุณตื่นได้ทุกเช้า แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสินเชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
คำพูดที่ด้อยค่าคนอื่นอาจจะสะใจคนพูด แต่มันเจ็บฝังลึกลงในใจของคนที่ได้ฟัง
120 บาทนะคะ
ขอบคุณนะคะ ไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
อะไรเนี่ยคะป้า
ขอโทษค่ะ
สกปรกหมดแล้วเนี่ย
ป้าขอโทษป้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆจ้ะ
หลบค่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะป้าหนิง
ไม่เป็นไรจ้ะ
นี่จ้ะข้าวฉันเตรียมมาให้แล้ว เอาไปทานให้อร่อยนะ
ขอบคุณมากเลยนะหนูเนี่ยใจดีจังเลยทำอาหารให้ป้ากินฟรีๆทุกวันถ้ามีอะไรให้ป้าช่วยก็บอกได้เลยนะ
ได้จ้า ไว้รอบหน้ามาเอาใหม่อีกรอบนะคะ
ได้จ้ะขอบคุณมาก
เห็นรูปที่ฉันส่งไปหรือยัง ฉันว่าคู่ที่สองก็สวยนะ2-3 หมื่นอะ ก็มันก็สมราคาปะ โอ๊ยป้านี่อะไรอะคะทำไมกวาดขยะมาขวางทางเดินแบบเนี้ย
ป้าไม่ได้ตั้งใจป้าขอโทษนะ งั้นเดี๋ยวป้าเช็ดรองเท้าให้นะ
โอ๊ยหยุดค่ะป้าอย่าเข้ามาใกล้หนูเดี๋ยวเนื้อตัวสกปรกสกปรกของป้าจะมาโดนตัวหนูหมด
ทำไมหนูต้องพูดดูถูกด้อยค่าคนอื่นเขาแบบนี้ล่ะ ป้าก็กวาดขยะแล้วก็กองไว้แบบนี้ทำแบบนี้เป็นปกติทุกวันของป้าอยู่แล้วมีแต่หนูนี่แหละเดินคุยโทรศัพท์มาไม่ดูทางจนมาเตะกองขยะของป้าเขาให้เนี่ย
นี่ป้าจะโทษว่าเป็นความผิดของหนูเหรอคะ หนูก็เดินมาดีๆเนี่ยตามทางอ่ะป้าเอาขยะมากวาดมาตรงเนี้ยขวางทางเดินคนอื่นเขาไหมคะ เพราะว่าป้านิสัยแบบนี้ไงคะถึงได้เป็นแค่คนกวาดขยะกระจอกกระจอก โอ๊ย อยู่ไหนเนี่ย ทำอะไรอยู่ เงินแค่นี้ถูกๆร้อนจัง เออใช่ โอ๊ยอะไรเนี่ย ไปด้วยค่ะไปด้วยค่ะโจร คุณตำรวจค่ะคุณตำรวจค่ะอยู่นี่ค่ะคุณตำรวจค่ะโจรมันอยู่ตรงนี้ค่ะมาจับมันไปเลยค่ะคุณตำรวจค่ะทางนี้ค่ะมันอยู่นี่ค่ะ
หนูเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วมันทำอะไรหนูหรือเปล่าเนี่ย คงตกใจมากเลยสินะ ป้าขอโทษด้วยนะป้าไม่ได้ตั้งใจจะจับตัวหนูให้เลอะเทอะอะจ้ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณป้า จริงๆ หนูต้องขอบคุณป้ามากกว่าที่ช่วยหนูไว้ ไม่งั้นหนูคงโดนโจรปล้นกระเป๋าไปแล้วค่ะ หนูต้องขอโทษด้วยที่ก่อนหน้านี้เคยดูถูกคุณป้าไว้
ไม่เป็นไรจ้ะป้ายกโทษให้ป้าไม่ถือสาหรอก แต่ทีหน้าทีหลังเนี่ยหนูอ่ะก็อย่าไปพูดดูถูกหรือด้อยค่าใครเขาอีกนะ คนเราอ่ะอย่ามองกันด้วยภาพลักษณ์ภายนอก ให้วัดค่าของคนจากภายในจิตใจดีกว่าจ้ะ
ได้ค่ะ หนูจะจำคำสอนของคุณป้าไว้นะคะ
<laughs> แล้วทีหน้าทีหลังเนี่ยหนูไปไหนมาไหนคนเดียวก็ให้ระมัดระวังตัวด้วยนะ
ได้ค่ะป้า
อย่าด้อยค่าคนอื่นเพียงเพราะเปลือกนอกของเขาไม่สวยงาม แต่จงมองว่าทุกคนคือคนที่มีค่าเท่ากันกับเรา
ป๊อปทำไมนอนแบบนี้ล่ะ นั่งให้มันดีๆเราอะเป็นผู้หญิงอีกอย่างอะมีสามีแล้วด้วยนะ ป๊อป มาเก็บกวาดครัวให้สะอาดสิเนี่ยทำอะไรไว้ก็เก็บให้มันเข้าที่เข้าทางสิทั้งซอสทั้งน้ำมันน้ำกับข้าวก็หกอีก เก็บกวาดให้มันเรียบร้อยสิลูก
ค่ะแม่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ
ป๊อป เสื้อผ้าที่ใส่แล้วอ่ะทำไมไม่เอาไปซักปล่อยจนล้นตะกร้าแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยมาเอาไปซักซะนะ
ค่ะแม่ เดี๋ยวเอาไปซักเดี๋ยวนี้ละค่ะ เอ้าโบนัสมาได้ไงเนี่ย
ผ่านมาแถวนี้จำได้ว่าเธอย้ายเข้าบ้านสามีก็เลยแวะมาหาได้แหละ แล้วเป็นไงบ้างสบายดีไหม
ก็สบายดีนะ พี่ป๊อกอะ่ะเขาก็รักดูแลฉันดี มีแต่แม่สามีเนี่ยแหละ จุกจิกเจ้ากี้เจ้าการ ฉันเนี่ยโคตรเบื่อและรำคาญมากเลยรู้ป่ะแก